สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบครูเบนนะคะ วันนี้ครูจะสอนหน่วยฤดูกาลเรื่องฤดูฝน แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนดีกว่าค่ะ คำคล้องจอง ฝนจ๋า หน้าฝนเริ่มมา หนูจ๋าน่ากลัว เปียกฝนทั้งตัว ครูกลัวไม่สบาย ร่างกายอ่อนแอ ผอมแห้งทั้งกาย เดี๋ยวจะวุ่นวาย ถ้าไม่สบายเอ่ย ต่อไปให้เด็กๆท่องตามคุณครูครั้งละหนึ่งท่อนเลยนะคะ หน้าฝนเริ่มมา หนูจ๋าน่ากลัว เปียกฝนทั้งตัว ครูกลัวไม่สบาย ร่างกายอ่อนแอ ผอมแห้งทั้งกาย เดี๋ยวจะวุ่นวาย ถ้าไม่สบายเอ่ย อ่า เด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะ ถ้าจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปฟังดูอีกรอบนึงนะคะ ฤดูฝนค่ะ เกิดขึ้นกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคมเลยนะคะ เดือนพฤษภาคมคือเดือนที่เท่าไหร่คะ เดือนที่ห้า ส่วนตุลาคมคือเดือนที่สิบค่ะ อุปกรณ์กันฝนนะคะ เสื้อกันฝน รองเท้าบูท ร่ม เด็กๆลองทายสิคะว่าถ้าฝนตกหนักๆจะเกิดอะไรขึ้น ไหนทายเร็ว อ่า ก็จะเกิดเหตุการณ์เป็นน้ำท่วมนะคะ เด็กๆไม่สามารถลงไปว่ายน้ำหรือเล่นน้ำได้นะคะ เพราะน้ำจะอันตราย นี่ค่ะน้ำ ถ้าเด็กๆขนของให้รีบขึ้นชั้นสองเลยนะ อ่า เด็กๆก็อย่าตากฝนกันนะคะ หน้าฝนแบบนี้ไม่งั้นจะทำให้เด็กๆไม่สบายกันค่ะ ถ้าเด็กๆออกไปข้างนอกอย่าลืมพกร่ม พกหมวก เพื่อกันฝนไม่ให้โดนฝนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ